ปืนใหญ่วันนี้เราหายไปหลายเดือนนะเนี่ย หายไปกี่เดือนได้
สักสามเดือนประมาณนี้
นั่นไงมันไม่มีรายการมันตกล็อกหรือว่า
ผม พักร่างกายมันเจ็บ
หักร่างกายนะวันนี้เราเจอใครเนี่ย
เจ็บไปที่สอง
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยเลยครับ
เคยเจอวันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยยี่สิบสอง
เมื่อเช้าลดไปเท่าไหร่
ลดจุดห้า
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนรอบนี้
ซ้อมพอละบุญครับ
เหมือนเดิมนะกี่วันนะซ้อมมาเบ็ดเสร็จ
โอ้นานนานครับ
นานนะเราชกมวยเกินร้อยเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่ถึงหรอกครับ
ตั้งแต่
หกสิบไฟ
หกสิบหกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟหลังของเราเป็นไงผลงานเรา
ประมาณ ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบสองคุมกี่โลรอบนี้
ใช่ครับ มันสี่โล
เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบโล
เรานี่เปิดเกมหรือว่าฝีมือหรือว่ายังไง
ก็ได้หมดเลย
วันนี้เราเจอไอ้คู่ชกนี่เป็นไงบ้างเราที่เห็นในคลิป
ก็ สูงครับ
เขาต้องเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะแต่เขายังไม่มานะ
ใช่ครับ
มายังไม่รู้
เห็นแล้วครับ
มาแล้วใช่ไหมเอาละคนจังหวัด
หนองบัวลำพู
อ่ะฝากไว้กับเชียร์หน่อยเด็กหนองบัว
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับโอเคไป เพชรสีทองวันนี้เราเจอกับใครนะ ปืนใหญ่
ปืนใหญ่ครับ
อ๋อไม่เคยเจอมั้ง วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
มาเมื่อกี้มาเช้าเป็นไงมั้ง
ก็พอดีครับ
ไปซ้อมอยู่ไหนนี่
อยู่สวนสังกะรินครับ
ที่จังหวัด
สระบุรีครับ
กี่วันเรามาเบ็ดเสร็จ
ก็สองอาทิตย์กว่า
ชกมวยเกินร้อยไหมเนี่ย สามไฟหลังเราเราเป็นไงบ้างผลงาน
ชนะบ้างแพ้บ้างครับ
ล่าสุดเป็นไง
ชนะน็อกครับ
แต่ละนกในวันร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบสองนะอ่ะคุมกิโลรอบนี้
ผมสามโลครึ่งสี่โล
เราก็เขาหรือฝีมือ
อ๋อรอฝีมือ
ฝีมือนะไอ้นู้นก็น่าจะเปิดเกมอ่ะนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากเป็นขับเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจครับไปเต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีครับโอเคไป